หลายคนช็อก เพชร โอสถานุเคราะห์ นักร้องดังจากไปกระทันหัน วันที่ 15 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพชร โอสถานุเคราะห์ อดีตนักร้องชื่อดังและอดีตผู้บริหารบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนวันที่ 14 สิงหาคม คาดว่าจะมีการแถลงข่าวสาเหตุการเสียชีวิตในเร็วๆนี้ ญาติพี่น้องได้นำร่างของเพชร โอสถานุเคราะห์ ไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลาโอสถานุเคราะห์ วัดธาตุทอง กรุงเทพ เพชร โอสถานุเคราะห์เป็นอดีตนักร้องที่โด่งดังมีผลงานเป็นที่รู้จักในเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ นอกจากนี้เพชรยังเคยเป็นรองประธานกรรมการบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ปัจจุบันเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เพชร โอสถานุเคราะห์เป็นบุตรชายของนายสุรัตน์ โอสถานุเคราะห์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และนางปองทิพย์ โอสถานุเคราะห์ เกิดที่กรุงเทพ เริ่มเรียนที่โรงเรียนสมประสงค์จนถึงป.3 จากนั้นก็เรียนต่อที่โรงเรียนพิพัฒนาถึงม.4 ย้ายไปเรียนต่อมัธยมปลายที่ ทีเน็ก ไฮสคูล ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากจบแล้วก็เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นเวลา 2 ปี กลับไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรีด้านบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นอิลลินอยส์ และกลับมาทำงานโฆษณา ก่อนออกผลงานเพลง และหันไปทำนิตยสารสำหรับผู้หญิง ขยายไปทำงานด้านรายการโทรทัศน์ก็คือรายการผู้หญิงวันนี้ มีงานแต่งเพลง เคยแต่งเพลงหมื่นฟาเรนไฮต์ให้กับวงไมโคร สำหรับผลงานเพลง มีอัลบั้มแรกชุดธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดา มีเพลงดังอย่างเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เมื่อปี 2530 กลับเข้าวงการเพลงอีกครั้ง หลังจากที่หายหน้าไปร่วม 20 ปี ในปี 2550 ได้ออกอัลบั้มชุดที่ 2 Let's Talk About Love ที่ได้ผู้กำกับมิวสิกวิดีโออย่างเป็นเอกรัตนเรือง วิศิษฏ์ศาสนเที่ยง อภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลมาร่วมทำ มิวสิกวิดีโอแต่ละชิ้นมีงบประมาณ 20,000 ถึง 1 ล้านบาท ในปี 2551 นำผลงานชุดแรกไปรีมาสเตอร์ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็กลับมาวางจำหน่ายใหม่